สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมนะครับ SM Jack และ SM1 นะครับ อยู่บนฟลอร์ของ
ดีพอ
ฉางอันนะครับ แล้วก็วันนี้นี่5 โมงพอดีเรื่องงามยามดีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศบนฟลอร์ฉางอันนะว่าปีนี้ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมีอะไรมา เซอร์ไพรส์กันบ้าง
อ่ะ นี่เข้าสู่แบบเหมือนโค้งสุดท้ายเนาะ5 วันสุดท้ายรวมวันนี้ด้วยใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่ 5วันสุดท้าย
5 วันสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมกันวันนี้
อันนี้เดี๋ยวเราพาเดินรอบๆก่อนเนาะ
ไป
ไปฝั่งซ้ายก่อนเลย เนาะ ลูมิน
น้องง่วงน้องง่วงของเรา
ครับผมตัวนี้ หลายๆคนบอกเลยว่า iconic มากๆน่ารักนะครับสำหรับลูมินนั้นเรามีทั้งหมด2ตัวนะ ตัวเริ่มต้นคือ AC
AC
479
479,000 บาท
ใช่แล้วก็ตัวท็อป DC
499,000 บาทนะคะ
ใช่และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้นะพร้อมรับจองแล้วด้วยนะยังไง
ง่ายง่าย จองยังไงคะพี่แจ๊คจองยังไงคะ
โอ้โหง่ายมากเลยครับ
จองยังไงคะลูกค้าอยากรู้จองไงคะ
4,000 บาท
4,000 บาท
ใช่แล้วก็ระบุวันรับรถได้เลยสำหรับตัว AC
อ่ะ ค่ะ
เนาะรถเราพร้อมส่งมอบส่วนตัว
ค่ะ
DC เนี่ยเริ่มจะ มีการส่งมอบได้น่าจะช่วงมิถุนาย
มิถุนา
นนะ
แบบน้องๆแบบ
เห็นคันนั้นนะคันนั้นมันคืออะไร
คันนี้เหรอ
คันนี้ครับ CD 701
ลูกค้าถามว่ามันเรียกว่ารถกระบะได้ไหมพี่แจ๊ค
ใช่มันคือรถกระบะป่ะ
มันเป็นจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจความตั้งใจเขาคือเป็น SUV ที่สามารถ transform เป็นรถกระบะได้
อ่ะ
ซึ่งการ cross road การข้ามสายพันธุ์ระหว่าง SUV กลายเป็นกระบะนี่บ้านเรายังไม่มีนะ
ยังไม่มียังไม่
ขยับมาใกล้ครับ ผมจะให้ดูด้านหลัง ว่ามันเป็น SUV เป็นกระบะไง
ตอนมองข้างๆนี่คือแบบเหมือน SUV คันหนึ่งอะ
ใช่
ด้านนี้ครับ
แต่พอดูข้างหลัง เฮ้ย
แปลกใจตรงนี้แหละ
นี่
เฮ้ย
ซึ่งเวลาที่เราปิด ตรงนี้ครับมันจะปิดมา
อันนี้ มันจะลงมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับสามารถปิดปุ่ม
อันนี้ก็ แต่นั่นมันคือแบบท้ายมันคือเหมือนรถกระบะเลยนะ
อันนี้คือโช้คไฟฟ้านะฮะคันนี้นะบอกเลยว่าสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวนี่ ตอบโจทย์นะดูเนี่ยขนลังน้ำแข็งนี่ นะ นี่เป็นอีกหนึ่งโมเดลนะภายใต้ฉางอันซึ่งเดี๋ยวปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมีหลายๆตัวออกมา
แล้วคาดว่าปีหน้าของเรานี่จะเฉิดฉายอีกหลายรุ่น
ใช่แล้วก็พวกเรากาแลกนะก็พร้อมที่จะดูแลทุกแบรนด์ภายใต้ฉางอันอยู่แล้ว
นะคะ พวกเราพร้อมให้บริการเลย
และที่สำคัญ อู่สีและตัวถังของเราพร้อมที่สุดแล้วตอนนี้เรื่องของตัว Accident Part ต่างๆนะ มีประจำโชว์รูมทุกสาขา
ใช้คำว่า one stop service ได้ไหม
ได้นะเอาจริงก็ได้นะ
เออ one stop service นะเออ
วันนี้พิเศษสุดเลยจะมีศิลปินรับเชิญนะน้อง
ลุกอิชิกาวะ
ลุคอิชิกาวะ แล้วรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยจะใช้ S07 เราด้วย
ใช่
อัน
น้องเขาซื้อดีพอ S07 ไปใช้
นี้อยากรู้มากเลยว่าน้องเขาใช้แล้วความรู้สึกเขาจะเป็นยังไง
เดี๋ยวรอน้องเขาแสดงแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องเขา
เดี๋ยววันนี้ ใช่เดี๋ยวผมพาไปดูที่ชาร์จ นี่ครับ ในส่วนของแพ็กเกจทั้ง SO7 และ LO7 นะครับ เราจะมีการแถม home charger ให้พร้อมติดตั้งและรับประกันสำรวจให้ด้วย
ใช่
เนาะเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทไทยฟอร์จูนนะบริษัทซับของเรา
ค่ะ
กำหนดแล้วก็ในส่วนของการดูแลหลังการขายนะ เรื่องของการ maintenance ตอนนี้เราในแคมเปญอ่ะมันให้ฟรีเลย 8 ปีหรือ 10 ครั้ง
ใช่
พูดง่ายๆถ้าไปไล่เรียงตามตารางเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 95,000 โล
ใช่
พูดง่ายๆคือจากวันออกรถเนี่ยขับไปเลย แต่ละครั้งเนี่ยครั้งแรกเรามาเจอกี่โล
5,000 โล
5,000 โลห้ามเกินใช่ไหมเกินได้ไหม
เกินได้เกินได้เกินได้มาเราดูแลให้หมด
เกินนิดนิดหน่อย ใครจะเก็บตรงเก็บตังค์ในคงในขับใครเกิน
มานี่มานี่
พวกเรากาแลก
มานี่
ไม่เก็บเลยครับ
ไม่ออกรถกับเราไม่ออกรถกับเรามาได้ไหม
พวกเราดูแลให้ โอ้โหขอให้มีโลโก้ดีพอมาเถอะดูแลหมด
ได้ได้มานี่
ซื้อที่ไหนก็มาดูแลหมด
มาหาเรานี่
ใช่แล้วก็เกินนี้เกินหน่อยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ ใครจะยังไงผมไม่ทราบแต่ที่นี่กาแลกนะผมเช็คมาแล้ว บริษัทเรานะส่วนบริการเราพร้อมดูแลแล้วก็เกินนี้เกินหน่อยเราเดี๋ยวดูแลให้ไม่เป็นไรเนาะแต่ไม่อยากให้เกิน
ดูแลได้ ค่ะ
จริงๆแล้วเกินได้แบบ 5,000 อย่าเกิน 5,500 โลอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นทุกหมื่นโล
ทุกหมื่นโล
ก็จะเป็น 15,000 25,000 35,000 ไปเรื่อยๆ
15,000 ใช่
จนถึง 95,000 โล
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยฟรีหมดเนาะสำหรับลูกค้านะที่จอนี่อันนี้เป็นตัวอย่างครับนอกจากเสื้อที่หนิงใส่แล้วก็คือนี่เลยแพ็กเกจอย่างดีนะ
นี่มีทีมงานให้ดูแล้ว นี่ เจอแล้วว่ามันคือยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่กาเวนสันใช่ไหม
กาวินสัน
กาวินสัน
อันนี้
อย่าแอบแกะ
รู้สึกว่า
มาแล้วมาแล้ว
น้องจะกำลังจะขึ้นแสดงเนาะ
โอ้ยแป๊บเดียวหน้าเวทีกล้องเต็มเลย
น้องลุกอิชิกาวะ ดู มายัง
ไปแล้วไปแล้ว อ่ะวันนี้เดี๋ยวลากันดีกว่า
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะแอบไปขอถ่ายรูปน้องลุกบ้างละ
ได้
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เจอกันนะคะ
งั้น สำหรับเพจดีพอกาแลกนะวันนี้เราสองคนนะครับ SM Jack SM 1ตัวแทนกาแลกทั้ง4สาขานะครับแล้วก็เพจกาแลก
วงแหวนด้วย
วงแหวนด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่
กาญจนาภิเษกนะคะ ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ